สวัสดีครับ ขอผมพูดตามใจชอบครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ห้า มกราคมเลยนะครับ ก็เป็นวันที่ทุกคนคงจะเริ่มทำงานเริ่มใช้ชีวิต นะครับ ใน ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ ปีใหม่นี้มีใครได้กีตาร์ใหม่บ้างไหมครับ ได้กีตาร์ใหม่เป็นของขวัญปีใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไร นะครับ แต่ผมเชื่อว่าก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะได้กีตาร์ ตัวแรกหรือกีตาร์ตัวใหม่นะครับ เป็นของขวัญในวันปีใหม่นะครับ แต่หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของ ผมมองว่าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ ของ ผู้ค้านะครับ สิ่งที่ผมไปเจอมาเนี่ย เวลาเวลาที่เราไปซื้อกีตาร์ใหม่เนี่ยนะครับ เอาแน่นอนเราก็ต้องลองต้องดูรูปทรงดูสีดูยี่ห้อดูอะไร จนเราพึงพอใจแล้วแหละลองส่งลองเสียงจนเราถูกใจชอบแล้วแหละแล้วถึงตัดสินใจซื้อนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูแลแล้วก็สนใจเป็นพิเศษเลยคือเรื่องของงาน fret งานคอนะครับ เพราะมันสำคัญกับกีตาร์ตัวนั้นๆมากๆแต่สิ่งที่ผมเข้าไปเจอเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นความรับผิดชอบของร้านค้านะครับ ไม่ใช่ความรับผิดชอบของลูกค้าที่มาซื้อกีตาร์ นะครับเรื่องนั้นคืออะไร เวลาที่เราเดินเข้าในร้านเครื่องดนตรีสักร้านหนึ่งเนี่ยครับ ผมมองว่าการที่ร้านจะต้องเช็คคอเช็ค fret ให้เรียบร้อย มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก่อนที่จะนำกีตาร์ตัวนี้เอามาวางขายหรือเอามาให้ลูกค้าดูหรือลูกค้าลองเนี่ย ทางร้านเนี่ยจะต้องรับผิดชอบส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างผมเคยเจอก็คือ ร้านเนี่ยสั่งกีตาร์เข้ามาขายล็อตหนึ่งเป็นร้อยๆตัวเลย แล้วร้านเนี่ยก็จ้างจ้างจ้างเนี่ยช่างมาดู ช่างคนนี้เขาต้องตรวจสอบกีตาร์ทั้งหมดเลย เป็นร้อยๆตัวนะครับ แล้วก็ดูว่าตัวไหนงาน fret เป็นยังไงเซตอะไรถ้าตัวไหนงาน fret แบบ เลวร้ายแย่ๆเลยอ่ะ เขาอาจจะต้องมีการ ตั้งคอปาด fret นะครับ เพื่อแก้ไขให้มันกลับมาอยู่ในทรงที่มันขายได้ หรืออย่างที่ผมมักจะเจอเนี่ยบางทีไปซื้อกีตาร์มาแล้ว งาน fret มีปัญหาแต่อาจจะมีปัญหาแค่หนึ่งหรือสอง fret เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะแก้ได้อาจจะแก้เลี่ยงปัญหา defect นี้ได้ด้วยการขันคอหรือในการ set action นะครับ ไม่มีความเลวร้ายถึงขั้นต้องปาด fret นะครับ แต่ทีเนี้ยผมไปเจอกรณีหนึ่งคือกรณีเนี้ย ผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ร้านนะควรจะต้องตรวจแล้วเช็คแล้ว ก่อนที่จะนำกีตาร์ออกขาย แต่กรณีนี้แต่กรณีนี้เหมือนกับว่า บังคับ บังคับเข้าคอร์ส บังคับเข้าโปรแกรม กีตาร์ทุกตัวจะต้องเข้าโปรแกรม ปาด fret เปลี่ยนสายอะไรก่อน ก่อนที่จะขายให้ลูกค้า และคิดเงินเพิ่ม คือผมก็บอกเฮ้ย โอเค ถ้าเราไปซื้อกีตาร์มาเนี่ย สมัยกีตาร์สมัยก่อนเนี่ย บางทีบางร้านเนี่ยมันไม่มีการดูแลเรื่องนี้เลย แล้วพอเวลาเราเลือกเลือกผิดตัวมา เลือกตัวที่มีปัญหามาเนี่ย มันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่แล้วเลวร้ายมากเลย เพราะเราต้องนำกีตาร์ไปให้ช่าง ให้ช่างปาด fret แล้วเขาก็ต้อง crowning ทำอะไรใหม่ set up ใหม่ คือปกติลูกค้าซื้อกีตาร์ไปลูกค้าต้องเอากีตาร์ไป set up อยู่แล้วครับ ซึ่งปกติแล้วการเอาลูกกีตาร์ไป set up เนี่ยมันควรจะเป็นว่าใช้สายยี่ห้อนี้เบอร์นี้ set คอ set action ให้เหมาะกับ performance การเล่นของลูกค้า ลูกค้าไม่ควรจะต้องมานั่งแก้ปัญหา งาน fret ที่มีปัญหาอีกแล้ว งาน fret ที่มีปัญหาเนี่ยร้านควรจะต้องรับผิดชอบกีตาร์คุณสั่งมาเป็นร้อยร้อยตัวนะครับ ถ้าคุณ คิว ซี กีตาร์คุณหมดเลย และกีตาร์คุณออกไปในท้องตลาดและมีปัญหา คุณไม่มีความจำเป็นนะครับ ต้องมาบวกค่าอะไรตรงนี้ก่อนขาย คือคุณบวกหลังร้านไปได้เลย สมมุติผมสั่งกีตาร์มา หนึ่งร้อยตัว ผมไม่อยากให้กีตาร์ผมมีปัญหาตอนขาย ผมนำกีตาร์มาเช็คทุกตัวเลย ตัวไหนมีปัญหาผมแก้ผม fix ทั้งหมด สมมุติผม fix กีตาร์ไปสามสิบตัว ที่เหลือโอเคหมด ผมมันก็ต้องมี cost ในการที่เรา fix กีตาร์เราใช่ไหมครับ cost เนี่ยมันควรจะบวกไปกับค่ากีตาร์ค่าโน่นนั่นนี่ แล้วมันอยู่ในราคากีตาร์เลยนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องรับรู้หรือมาต้องมารับผิดชอบอะไรตรงนี้เพิ่ม แต่การที่กีตาร์มันสมมุติเราไปสั่งโรงงานมา แล้วกีตาร์เข้ามาหาเราเนี่ย แต่พอลูกค้ามาซื้อกีตาร์มีปัญหา หรือเราต้องไปคับบังคับเขาเข้าคอร์สต้องมาปาด fret ก่อนหรือมาเฮ้ยต้องปาด fret เปลี่ยนสายต้องอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมมองผมมองว่าตรงนี้แม่งเป็นอะไรที่โคตรจะไม่ยุติธรรมเลยโคตรจะไม่แฟร์กับลูกค้าเลยนะครับ ถ้าคุณจะทำคุณ คุณพูดไปเลยกีตาร์ผมเนี่ยใส่สายมียี่ห้อมาแล้วจากโรงงาน ตรวจเช็คทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย แล้วคุณก็บวกไปกับราคาเลยครับ บวกไปกับราคาขายเลย เพราะว่าถ้าคุณตั้งราคาขายกีตาร์ราคาถูก แต่คุณไม่ขายนะ ถ้าจะซื้อคุณเนี่ย ต้องผ่านคอร์สนี้ก่อนแล้วบวกตังค์อีก แล้วถึงจะขายอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่ามัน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 พิลึกแล้วมันประหลาดมาก แล้วมันก็ค่อนข้างจะไม่แฟร์กับ ไม่แฟร์กับลูกค้าเลยนะครับ คือหลายๆยี่ห้อที่เป็นกีตาร์ราคาถูกทุกวันนี้มันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ แทบจะไม่มีปัญหาเลย อย่างที่ผมเคยเจอมาหลายๆตัวเนี่ย แทบจะไม่มีเลย บางตัวไม่มีเลยนะครับ บางตัวมีนิดนึงจนที่ว่าเออมันผ่านได้ไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองตรงนี้มุมนี้แบบไม่แฟร์เลยนะครับสำหรับสำหรับลูกค้าอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้เพื่อนๆคิดยังไงนะ หรือเพื่อนๆมองว่าเออก็ดีเว้ยเราไม่เหมือนกับว่าเขาเขาทำให้เราแล้วเหมือน set up ให้เราแล้ว เราก็ไม่ต้องเอากีตาร์ไปเซตแล้ว แต่ในความเป็นจริงการ set up กีตาร์มันควร set up ตามที่ มันควร set up ตามที่ผู้เล่นคนนั้นเล่นถนัดนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกีตาร์ตัวนี้เซตจบแล้วสายสูงเท่านั้นเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้ แต่ละคนมี performance ในการเล่นไม่เหมือนกันตั้งสายสูงไม่เท่ากันนะครับ แล้วมันก็จะกำเนิดเสียงกำเนิด sound ที่ไม่เหมือนกันด้วย ซึ่งตรงนี้มันเป็นเหมือน secret weapon ของแต่ละคนที่ทุกคนจะเล่นออกมา ให้ได้ sound ได้เสียงอย่างนี้ยังไงกับกับกับการเซตกับการที่แบบเหมาะกับ performance ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งซึ่งนั่นควร set up กับช่างกีตาร์ที่มีความชำนาญ ไม่ใช่เซตแบบ เป็นสูตรๆอะสูงสองสูง หนึ่งจุดห้า สูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า อะไรอย่างนั้นนะอันนั้นมันคือแบบ มันคือ มันคือเหมือน fix โรงงานอะ set set ไปให้มันผ่านๆไม่ไม่ได้เกี่ยวกับ performance หรืออะไรเลย นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ว่า เรื่องนี้เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงแต่สำหรับผมผมว่ามันไม่แฟร์เลย นะครับแต่สุดท้ายแล้วจะมันไม่แฟร์หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ ทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือไม่เลือกทุกคนมีวิจารณญาณมากพอที่จะตัดสินใจว่าเฮ้ยอย่างนี้ฉันโอเคหรือไม่โอเค นะครับ ผมก็เพียงหยิบยกเรื่องนี้ มาเล่ามาพูดคุยกัน เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวนี้เพื่อนๆทุกคนสามารถคอมเมนต์ ลงมาพูดคุยกันได้นะครับแสดงความคิดเห็น แต่ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นก้าวร้าวหรือหยาบคายหรือด่าทออะไรนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมว่ามันควรจะอย่างนี้มันควรจะอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นเพียงแค่การแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนและพูดคุยกันนะครับ อ่ะสุดท้ายเหมือนเดิมครับขอให้ทุกคนเล่นกีตาร์เล่นดนตรีอย่างมีความสุขคลิปนี้ขอตัวไปแล้วสวัสดีครับ